สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม SCUM นะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไป เอ่อ ที่สนามยิงปืนค่ะ แล้วก็ไม่ไกลจากบ้านเราค่ะ นี่ด้านหน้าเลย ซึ่งอยู่ใกล้บ้านเรามากๆเลยนะคะ
ทางออกอยู่ไหนนะ
ฝั่งไหนดีอะ
ไม่มีทางออก
มันมีสองฝั่ง เดี๋ยวเราขับไป ไปทัวร์ฝั่งด้านหน้าเราก่อนนะคะ แล้วเราค่อยเวียนกลับไปฝั่งนู้น มีทางเข้าไหม
เหมือนจะไม่มีทางเข้า
จริงเหรอ
แต่ไปไปได้อยู่แหละ
มีมี มันมีอยู่ แต่เราต้องค่อยๆหา
เนี่ยมันขับเลาะเลาะเลาะแบบนี้ได้อยู่
โอ้ สนามยิงปืนนี้ก็ นั่นไงทางเข้าเมื่อกี้เนี่ย ผ่านมาละ
รถเข้าได้ปะ
เข้าได้ มันเป็นช่องนะ
ไหน
เอา นี่ไง
<laughs> รถเข้าไม่ได้
จริงเหรอ เฮ้ย เฮ้ยเข้าไม่ได้
นี่ไง
เข้าไม่ได้ค่ะ เฮ้ย ทำไมเข้าไม่ได้อะ
งั้น ก็มันเล็กอะ
มาเลย มาเลย
ไปขับไปตรงนู้น
อู้ ทำไมสนามยิงปืนมันใหญ่จังอะ
นอกจากยิงปืนแล้วก็เป็นสนามวิ่งด้วย
ไหนดูดิ ดูไกลๆดิ อ๋อ อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง เป็นเป้าว่ะ เตรียมอาวุธ นี่ไงสนามยิงปืน เฮ้ย ได้ยินเสียงพี่ พี่มาว่ะ พี่มาหนึ่งตัว โอ้ my god
มาเต็มแล้ว
มาสองตัว ตาย มีแค่นี้เหรอ นี่เลยทุกคน แถวนี้ก็จะน่าจะเป็นผู้บัญชาการแล้วก็ตั้งยิงตรงนี้ แน่ๆ มีหอคอยด้วย นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ เล้าไก่ ถ้าเราวิ่ง
เฮ้ยนี่ไง
แป๊บหนึ่งค่ะ แป๊บหนึ่งค่ะ ถ้าเราวิ่งขึ้นมาก็จะมาเจอกับ เอ่อ เต็นท์ อันนี้ก็จะเป็นฉากนะคะ มีของไหมนะ อู้ มีกระสุนแบบพังมากเลยอะ ยับเยิน เฮ้ย นี่กระเป๋าปะเนี่ย โห กระเป๋าก็พัง แต่ถ้าเรา เราไม่มีจริงๆก็คงต้องใส่นะคะเนี่ย แต่เรามีเยอะละ มีหนึ่งเต็นท์ มีสองเต็นท์ มีสามเต็นท์ อ๋อ ก็ประมาณนี้เลย เฮ้ย มีที่นอนด้วย โอ้โห ปะ ปะ ปะซะแบบว่า เยิน อ๋อ มีแค่นี้ นี่น่าจะเป็นทางเข้า ใช่ปะ แล้วก็มีบ้านพักหนึ่งหลัง ประมาณนี้เลยค่ะทุกคน สนามยิงปืน ไหนดูสิ ลองปีนหอคอยสิ มีอะไร อุ้ย มีกล้วยอ่ะ
กินดิ
มีกล้วยด้วย
ไอ้กล้วยปิ้ง
ไอ้กล้วยปิ้ง อุ๊บ ไม่เจ็บ อันนี้มันคืออะไรอะคะ ไอ้ที่เป็น เนี่ย ต้น ต้น ต้นเสาเหรอ เสาปูนเนี่ย ระยะปะ เนี่ย ห้าสิบ หนึ่งร้อย เริ่มต้นอยู่ฝั่งนี้
อ่า
น่าจะใช่เนาะ อู้ อย่างใหญ่เลยทุกคน ฝั่งนู้นเราขับไปดูได้ไหมคะ อยากขับไปดูฝั่งนู้นก่อนได้ปะล่ะ
ได้
ได้ค่ะ เดี๋ยวขับไปดูฝั่งนู้นกันก่อนค่ะ เพราะว่ามันจะไกลขนาดไหน นี่มันลงตรงนี้ได้ไหมคะ รถอะ แต่มันจะขึ้นไม่ได้เนาะ
ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวมันขึ้นไม่ได้ เดี๋ยวมันขึ้นไม่ได้ มา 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 เฮ้ย ฮึบ แป๊บนึงค่ะ ไป อ่า ตรงไปก่อนเลย นี่ไง เมื่อกี้ห้าสิบ หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย มันน่าจะเป็นระยะเนาะ
อ่า
ระวังต้นไม้นะคะ เบาๆจ้า เบาๆจ้า โอ้อย่างไกลอะ ระวังต้นไม้นะคะ เบาๆค่ะ
รถคันใหญ่มันเบรกดีอยู่
ใช่ รู้สึกว่าขับง่ายกว่านะ
เออ
โอ้ โอ
อ๋อหนึ่งพันห้นึ่งพันหนึ่งโลพอดีนะเนี่ย
ใช่นะ
เออหนึ่งพันเนี่ยระยะหนึ่งโล หนึ่งพันกิโลเอ้ยแม่หนึ่งพันเมตร
หนึ่ง โอ้ นี่ไง แล้วก็จะมีเลขจากขวามาด้านซ้าย
ยิงไกลจัดอะ
หนึ่ง หนึ่งถึงสิบ โห ยิงไกลจัดอะ ยิงไกลขนาดนี้เลย โอ้ อย่างไกลอะทุกคน
เจอของกิน
ไหน ถ่ายรูป ถ่ายรูปสิ ถ่ายรูปสิ นี่เลย ได้ไหม ได้ทุกองศา โอเค หนึ่ง สอง สาม ชับชับ ว้าว ดู โอ้โห ถ้าเราวิ่งมานะ พักเหนื่อยบ่อยมาก โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ในการพามาดูสนามยิงปืนนะคะ แล้วพบเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย